เป็น youtuber นะครับ แล้วก็กำลังจะยื่นภาษี แล้วก็งงว่าเราจะต้องยื่นมาตราไหนนะครับ วันนี้ผมเอาคำตอบมาฝากนะครับ เพิ่งยื่นไปสดๆร้อนๆเลยครับ ไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการยื่นภาษีของ youtuber นะครับ เดี๋ยวพูดเรื่องของ youtuber ก่อนนะครับ แพลตฟอร์มอื่นเอาไว้ตอนท้ายเลยกันนะครับ ก็ผมเพิ่งยื่นไปนะครับ ผมเป็นพนักงานออฟฟิศ แล้วก็ทำ YouTube ด้วยนะครับ ก็จะมีรายได้สองทางใช่ไหมครับ ปกติเราก็จะยื่นโดยการเอา เรื่องของ เอ่อรายได้รวมของพนักงานออฟฟิศเนี่ย ทั้งหมดนะครับ มากรอกในมาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง ให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากนั้น เราก็เอารายได้รวมนะครับของ YouTube นะครับ ทั้งปีนะครับที่ได้จากโฆษณา YouTube เนี่ย เอามากรอกในช่องของ สี่สิบ วงเล็บ สอง นะครับ เท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อย ก็ถ้าทำ YouTube ที่ได้ค่าโฆษณานะครับ เพื่อนๆก็ไปดูในหลังบ้านนะครับ หลังบ้านแล้วก็ให้มันโชว์รายได้นะครับ ทั้งปี ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อย่าลืมไปเปลี่ยนใน setting ให้มันเป็นเงินบาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินบาทมันก็จะคำนวณมาทั้งหมดปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆได้กี่บาทนะครับ ก็เอาตัวเลขอะมากรอกใน สี่สิบ วงเล็บ สอง นะครับ ซึ่งถ้าได้เยอะนะครับ ก็ต้องเตรียมจ่ายภาษีด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีหักภาษีนะครับ ไม่ใช่ของบ้านเราที่จ่ายปุ๊บหักภาษีให้เลยนะ ไม่มีนะ นะครับ YouTube ไม่มีหักนะครับ แล้วก็ TikTok ก็ไม่มีหักนะครับ อันนั้นเพื่อนๆต้องเตรียมเงินไว้จ่ายนะครับ ส่วนแพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่น Shopee Lazada นะครับ มีนะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเขาหักภาษีณที่จ่ายให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหักไว้แล้วเนี่ยเราสามารถ ส่งเรื่องขอคืนได้ก็คือกรอกภาษีนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราชำระไว้เกินมันก็ จะบอกว่าเราเกินไปกี่บาทเราขอคืนไหมอะไรประมาณนี้ แต่ถ้า YouTube TikTok ไม่มีนะจ๊ะ ต้องไปหาลดหย่อนเอาเองนะครับ มาดูข้อมูลกันต่อนี่ครับที่ผมอธิบายไป Google Ads เป็น สี่สิบ วงเล็บ สอง เนาะ รีวิว รับจ้างรีวิวก็คือพวก Affiliate นั่นแหละครับ ก็เป็น สี่สิบ วงเล็บ สอง แต่ถ้าออกงานนะครับ ออกงานหรือว่าโชว์ตัว สี่สิบ วงเล็บ สอง นะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของเองเป็น สี่สิบ วงเล็บ แปด นะครับ เป็นนักแสดงสาธารณะก็ สี่สิบ วงเล็บ แปด นะครับ ส่วนไอ้เรื่องการหักค่าใช้จ่ายเนี่ย อันนี้ผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้จริงๆ เพื่อนๆต้องไปดูช่อง พี่ๆที่เขาทำเรื่องการเงินนะครับ ถึงจะอธิบายได้ดีนะครับ เราแค่มาบอกว่าต้องยื่นมาตราไหน แล้วก็ให้ระบบมันคำนวณจบนะครับ จ่ายเพิ่มเท่าไหร่ก็ว่าไป หรือว่าขอคืนได้เท่าไหร่ก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็คือ สี่สิบ วงเล็บแปด ใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาจะต้องเสียภาษีกัน สอง ครั้งต่อปีนะครับ แต่ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศแบบผมนะครับ แล้วก็รับจ้างรีวิวนะครับ ได้โฆษณาจาก YouTube นะครับ ก็จะเป็นพงดเก้าสิบนะครับ ก็จะจ่าย เอ้ย ก็จะกรอกภาษีปีละครั้งนะครับ แล้วก็ไปยื่นขอเงินคืนหรือว่าไปชำระค่าภาษีเพิ่มก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป แล้วแต่ตัวลดหย่อน แล้วแต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วแต่การเสียภาษีขั้นบันไดอะไรก็ว่าไปมันลึกอ่ะเพื่อนๆ ถ้าพูดพูดไปเนี่ยก็ผิดนะครับ ก็เอาเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีรายได้รวมทั้งปีเนี่ยเกินล้านแปดนะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะครับ ก็อย่าลืมไปขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน สามสิบ วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่มีรายได้ถึงเกณฑ์นะครับ ที่สำนักงานสรรพากรนะครับ ที่ออฟฟิศเพื่อนๆอยู่นะครับ ใกล้ๆ หรือว่าผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆงงไหม ไม่งงเนาะนะครับ ก็คือถ้าเป็น youtuber นะครับ ให้ใช้มาตรา สี่สิบ วงเล็บ สอง นะครับ เฉพาะเพื่อนๆที่กินค่าโฆษณานะครับ แล้วก็พวกทำ Affiliate นะครับ อ่า เป็นวงเล็บ สอง ยกเว้น ยกเว้นนะครับ ตรงนี้ถ้าขายของเองเป็นวงเล็บ แปด นะครับ วงเล็บ แปด มันก็จะไปพงดเก้าสี่ ซึ่งเสียภาษี สอง ครั้งนะครับ ปีละ สอง ครั้งนะครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้ามันผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าผมผิดนะ ผมพยายามอ่านข้อมูลตรงนี้แล้วก็ยื่นภาษีไปแล้วตามนี้จริงๆนะครับ โอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางการสนับสนุนนะครับ JS14 Artworks นะครับ คลิปไหนที่ชอบเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับที่เป็น Affiliate โปรแกรมที่ผมทำกับเขานะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมานะครับ นี่เลยคลิปสมมุติดูคลิปอยู่นะครับ แล้วก็สามารถ support นะครับ โดยการซื้อสินค้านะครับ ก็จะมีลิงก์มากมายนะครับ อย่างเด่นๆ ช่องผมก็จะเป็นสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเขาจะมีคำเตือนด้วยทุกครั้งนะครับ ก็คือใช้นะครับเท่าที่จำเป็นนะครับ และก็สามารถชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนด เพราะจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ อันนี้คือ กฎใหม่ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขาอยากให้สายการเงินนะครับขึ้นคำเตือนทุกแพลตฟอร์มนะครับอ่ะขึ้นให้อ่านให้ฟังเลยเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ประมาทในการใช้เงินนะครับใช้เท่าที่จำเป็นนะครับนอกจากบัตรเครดิตนะครับก็จะมีสินเชื่อบ้านนะครับมีสินเชื่อรถยนต์ซื้อประกันรถยนต์นะครับอุปกรณ์กีฬาซื้อคอมซื้อมือถือซื้อหนังสือออนไลน์นะครับช้อปปิ้งห้างดังนะครับอย่างเช่นท็อปบิ๊กซีแมคโครนะครับเก็บคูปองส่งฟรี shopee lazada นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเท่านี้ครับอย่าลืมยื่นภาษีนะครับกำลังจะหมดเขตแล้วนะครับรีบไปยื่นนะครับ